สภานักเรียนเป็นองค์กรนักเรียนที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นแกนนำ ขับเคลื่อนและสร้างสรรค์กิจกรรม เพื่อพัฒนาโรงเรียนและนักเรียนทุกคนให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีคุณภาพ ไม่เพียงแต่ทำหน้าที่เป็นกลไกในการสะท้อนความคิดเห็นของนักเรียนต่อโรงเรียนเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ในการฝึกทักษะการเป็นผู้นำ การทำงานร่วมกัน และการเสียสละเพื่อส่วนรวม การดำเนินงานของสภานักเรียนจำเป็นต้องมีรูปแบบหรือโมเดลการจัดการที่ชัดเจน เพื่อให้กิจกรรมต่างๆ เกิดความเป็นระบบ มีทิศทางและสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน สภานักเรียนโรงเรียนซับแดงซำไผ่ จึงได้มีการนำเด็กดีโมเดล มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมจิตอาสาสภานักเรียน ซึ่งประกอบไปด้วย D Destination การกำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจน E Event การจัดกิจกรรมที่หลากหลายและตอบโจทย์ผู้เรียน K Keen กล้าคิดกล้าทำและกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง D Development การพัฒนาและต่อยอดงานอย่างต่อเนื่องด้วยความสุข E Excellence การมุ่งสู่ความเป็นเลิศและยั่งยืน การประยุกต์ใช้โมเดลนี้ทำให้สภานักเรียนสามารถดำเนินกิจกรรมที่มีคุณภาพ เกิดการมีส่วนร่วมของนักเรียนมากขึ้น สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่โรงเรียนและชุมชน อีกทั้งยังช่วยพัฒนาเยาวชนให้มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนนักเรียนรุ่นต่อๆไป จิตอาสาสภานักเรียนโดยใช้เด็กดีโมเดล จึงมีความสำคัญในการเป็นต้นแบบการพัฒนาสภานักเรียนเชิงคุณภาพ สร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียนทุกคนในการทำความดีเพื่อส่วนรวม และยังเป็นแนวทางในการยกระดับสภานักเรียนให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศในระดับประเทศต่อไป ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง กำหนดเป้าหมาย จัดทำธรรมนูญสภานักเรียน กำหนดโครงสร้างตำแหน่งและบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน สอง ออกแบบและจัดกิจกรรม ดำเนินกิจกรรมที่หลากหลาย ครอบคลุมด้านวิชาการ คุณธรรม กีฬา และนันทนาการ สาม ส่งเสริมความกล้าคิดกล้าทำ สนับสนุนให้นักเรียนกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นแบบอย่างที่ดีและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่โรงเรียนและชุมชน สี่ พัฒนาและต่อยอด ปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมอย่างยืดหยุ่น ตรงตามความถนัดและความสมัครใจของนักเรียน เพิ่มประสิทธิภาพความสุขในการทำงาน ห้า มุ่งสู่ความเป็นเลิศ สร้างความร่วมมือของทุกฝ่าย ปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่อง นำไปสู่ความสำเร็จและความเป็นเลิศของสภานักเรียน ผลการดำเนินงาน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น คือกิจกรรมที่ครอบคลุมทั้งวิชาการ คุณธรรม กีฬา และนันทนาการ นักเรียนได้แสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นแบบอย่างที่ดีต่อรุ่นน้อง และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่โรงเรียนและชุมชน นักเรียนได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน ฝึกภาวะผู้นำ และความรับผิดชอบ โรงเรียนได้รับภาพลักษณ์ที่ดี และชุมชนเห็นพลังจิตอาสาของนักเรียน กิจกรรมมีการพัฒนาต่อเนื่อง ปรับให้เหมาะสมกับความถนัดและความสมัครใจของนักเรียน ผู้เข้าร่วมมีความสุขและภาคภูมิใจในการทำงานจิตอาสา เกิดการมีส่วนร่วมทุกฝ่าย พัฒนากระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่อง จนนำไปสู่ความสำเร็จและคุณภาพที่ยั่งยืน ประโยชน์ที่ได้รับจากกิจกรรมสภานักเรียน นักเรียนมีโอกาสเรียนรู้การทำงานร่วมกัน ฝึกความเป็นผู้นำและความรับผิดชอบ โรงเรียนได้รับภาพลักษณ์ที่ดี จากการมีนักเรียนกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง กิจกรรมมีคุณภาพ และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้จริง ชุมชนและเครือข่ายภายนอก เห็นถึงความร่วมมือและพลังจิตอาสาของนักเรียน